สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมาเรียนรู้คันจิ ง่ายๆกันนะคะ เป็นคันจิพื้นฐานของเด็กประถมหนึ่งนะชั้นระดับปหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหก search ในเน็ตนะคะ ในแอปก็ได้นะคะ เขียนไปเลยคันจิ จะเขียนเป็นตัวเอ๊ะภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเขียนเป็นฮิรากานะ หรือจะเขียนเป็นตัวคันจิ คือที่เป็นแบบคันจิเนาะ ตรงนี้ออกมา มันก็จะมีหลายแอป เลือกที่ตัวเองชอบ อ่า ส่วนแอปแรกที่เอามาแนะนำก็คือเป็นแอปที่สามารถฝึกเขียนจากมือถือได้ อ่า บอกไม่มีเวลา ทำไมถึงจะไม่มีนั่งรถไฟฟ้าเนาะ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพ ถ้าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็นั่งรถไฟหรือนั่งรถบัสเงี้ย เราจะมีเวลาแค่ไม่กี่นาที แต่ใน ใน ในไม่กี่นาทีนั้นมันจะทำให้เราได้ฝึกแล้วก็สะสมไปทีละนิดเนาะ ตัวเองก็ทำอย่างนั้นมาเหมือนกันไงตอนสมัยเรียน แต่ตอนนั้นมันไม่มีแอปเนาะ มันจะเป็น short note ไง ก็จะเป็นโน้ต เขียนไปเหอะ กระดาษแบบอะไรนะ จำได้เลย แผ่นใบปลิวของเชสเตอร์กิลแล้วก็แม็กค่ะ ที่ฉันชอบเอามาฝึกหัดเขียนคัดคันจิให้ตรงนี้ อ่ะ มาต่อเลยเนาะ วิธีการเขียนคันจิเนี่ยมันก็ไม่ยากไม่ง่าย ถ้าเกิดคุณมีใจที่มุ่งมั่นเนาะ อ่า อย่างแอปเนี้ยก็จะมีคำอ่านให้ด้วย อ่า ที่เคยลงในคลิปรีวิวแล้วเนาะตรงนี้ อ่า คำนี้อ่านว่าเซน มีเสียงโอนโยมิคือเสียงแบบจีน เสียงแบบญี่ปุ่นคือจิ อ่า ตรงนี้ ถัดมา ถ้าเราอยากรู้คำไหนอีกล่ะ สมมติ คำว่า ซากิ อ่า มีกี่เส้นล่ะคะ มันก็จะมีเส้น แล้วก็ลากตามเลยตรงนี้ อ่านว่าเส้นในเสียงจีน เสียงแบบญี่ปุ่นคือซากิหรือมาสึนะคะ ตรงนี้ เป็นการฝึกแบบคันจิแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องมีหนังสือเรียนก็ได้ แค่มีมือถือเครื่องเดียว เราก็สามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ อ่ะ ถัดมาคำว่าคาวะ มีสามเส้น อันนี้จำง่ายมากเลย ไปจำนะจ๊ะ อันนี้เป็นตารางคันจิของเด็กปหนึ่งถึงเด็กปหกของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้แอปที่เขาแอปของคนญี่ปุ่นเขาทำมาเนาะ เราก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็ฝึกเขียนตามสิจ๊ะ ไม่มีหนังสือเรียน ไม่มีเงินซื้อ เราก็มีแอป อันนี้มันแอปฟรีจ้ะ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เพียงแค่คุณมีความขยัน คุณก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นได้ อ่ะ แอปที่แนะนำมาเนี่ย หน้าตาแอปเนาะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ลืมไปว่ายังไม่ได้โชว์แอปเนาะ มันอาจจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ ยังไง stop คลิปดูนะคะ ไปดาวน์โหลดมาไว้นะ นี่สองคลิปด้านล่าง เดี๋ยวจะวงกลมสีแดงไว้ให้ เนี่ย เราไป search ใน App Store นะคะว่าคันจิ แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมา คุณชอบแอปไหนก็ได้นะ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณได้ฝึกได้ทุกที่ สำหรับคนที่อยากฝึกคันจิเนาะ เพราะคนเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ถ้ารู้คันจิเยอะ แล้วก็คำศัพท์เยอะๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึก เฮ้ย สนุก แอบแน่นอนสนุกอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเอามาใช้ ถ้าใช้แล้วเราสื่อสารได้ โต้ตอบกับคนญี่ปุ่นได้ เอ ต้องโต้ตอบ แล้วก็สื่อสารกับคนที่อยู่นอกบ้านเรานะคะ ไม่ใช่คนในบ้านเนาะ ว่าคนนอกบ้านเขาจะไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับสำเนียงหรือ อะไรกับเรามากมาย ถ้าเราสื่อสารถูกต้องแอแสดงว่าคนฟังเขาฟังถูกแล้วเขาก็ตอบกลับมาถูก แต่ถ้าคนในบ้านยังไงเขาก็เข้าใจเราอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบคนในครอบครัวไง ไม่ว่าเราจะพูดผิดสักเท่าไหร่ก็ตาม เขาก็เข้าใจเรา เพราะคือคนในครอบครัวใช่ไหม อยากฝึกก็ต้องออกไปนอกบ้านเนาะ อย่างไปซื้อของ การออกไปนอกบ้านนะคะ ไปซื้อของหรือพบปะผู้คนมันจะทำให้คุณมีความเอ่ออยากพูดมากขึ้น ยังไงลองฝึกดูนะคะ พบกันใหม่ขอบคุณค่ะ